ในช่วงของเทศกาล มันก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข ของใครหลายๆคน แต่สำหรับผมแล้ว หลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้น ผมก็ยังรู้สึกผิด แล้วก็โทษตัวเองอยู่ทุกวัน ซึ่งผมก็ไม่เคยคิดเลยครับว่า ความสนุกเพียงแค่5 นาที มันจะส่งผลร้าย แบบที่ผมไม่มีวันให้อภัยตัวเอง มาจนถึงทุกวันนี้ ผมต้องขอเล่าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งในตอนที่เกิดเรื่องนั้น มันก็เป็นคืนวันที่31 ธันวา ที่พวกเราทุกคนได้รอคอย ที่จะจัดงานเฉลิมฉลอง และเขาดาวในช่วงปีใหม่ พวกผมเองก็เช่นกันครับ ซึ่งในวันนั้น ก็มีพวกเราประมาณ 5-6 คน ที่นั่งดื่มด้วยกันมาตั้งแต่เย็น หลังจากที่พวกเราดื่มไปได้สักพักหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มเศษๆที่ไอ้หมู มันก็ได้ชวนพวกเราไปต่อกันที่บ้านของมันที่อยู่ที่ต่างจังหวัด ไปต่อบ้านข้าไหม ขับรถไม่ถึง3 ชั่วโมง บรรยากาศดี เสียงดังได้เต็มที่ แล้วเดี๋ยวช่วง5 ทุ่ม เราก็เข้าไปฉลองกันในเมือง ที่จังหวัดบ้านข้า จัดงานใหญ่โตกันทุกปี หลังจากที่ไอ้หมูพูดจบ พวกเราก็ได้มองหน้ากัน แล้วก็เห็นพ้องต้องกันทุกคน ซึ่งพวกเราก็ได้แยกย้ายกันไปเก็บของ และเตรียมรถของตัวเอง ในตอนที่พวกเรากำลังจะแยกย้ายกัน ไอ้เจมส์ซึ่งมันได้ออกรถมาใหม่ และมันก็เมามากพอสมควร รวมถึงตัวของมัน ที่ก็ยังขับไม่คล่องเท่าไหร่นัก มันได้อยากจะเอารถของมันไป เพราะที่บ้านของมันก็มีอุปกรณ์หลายอย่าง จำพวกเต็นท์เตาย่างบาร์บีคิว โดยที่มันก็ได้ขอให้ผมช่วยขับ ซึ่งผมก็ได้ตอบตกลง แล้วก็แยกตัวกลับไปที่บ้านของตัวเอง หลังจากที่ผมเก็บของที่บ้านเสร็จ ผมก็ได้ขับรถไปที่บ้านของไอ้เจมส์ แล้วก็ช่วยกันขนของขึ้นท้ายรถ แล้วก็เปลี่ยนเอารถกระบะ ที่ยังอยู่ในป้ายแดง ขับออกมาจากบ้านของมัน ผมได้ขับออกมาทางถนนเส้นหลัก และด้วยความที่รถก็ติดหนัก และด้วยความที่ผมก็ยังสนุก ผมจึงได้ทำในสิ่งที่ไม่น่าทำ ผมกับไอ้เจมส์ก็ได้จิบเบียร์ไปตลอดเส้นทาง ซึ่งก็ต้องขอเตือนก่อนเลยนะครับ ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แล้วก็ห้ามทำตามโดยเด็ดขาด และก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่รถได้ติดหนัก เมื่อถึงในช่วงทางเลี่ยงเมือง ผมจึงได้หนีรถติด แล้วก็เลี้ยวเข้าไปในเส้นทางนั้น ผมได้คุยกับไอ้เจมส์แล้วก็จิบไปตลอดเส้นทาง ซึ่งก็สนุกมากเลยนะครับ ผมได้คุยถึงเรื่องราวในสมัยก่อน ถึงวีรกรรมหำๆแล้วผมก็คิดว่า มันก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ ที่เด็กวัยรุ่นที่นิสัยเกเร จะมีรถขับ และมีหน้าที่การงานที่ดี เหมือนพวกเราเช่นทุกวันนี้ จนกระทั่งผมก็ขับไปได้สักพักหนึ่ง ด้วยความที่มันก็เป็นถนนเลี่ยงเมือง ปั๊มน้ำมันมันจึงค่อนข้างห่าง พวกเราจึงย้อนอดีตไปถึงสมัยก่อนว่า เมื่อตอนอายุ 17-18 พวกเราเคยได้จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยกเบียร์ทั้งลัง ออกมาจากร้านอาหาร ที่ปิดในช่วงกลางดึก เมื่อผมได้ขับรถไปสักพักหนึ่ง ไอ้เจมส์ก็ได้โทรเช็คกับเพื่อนคนอื่นๆ ซึ่งมันก็ถึงกันหมดแล้ว แล้วมันก็ได้บอกกับผมว่า เพื่อนได้สั่งให้ผมได้จอดแวะปั๊ม แล้วก็ซื้อน้ำแข็ง ซื้อขนมเข้าไปที่บ้านของมัน อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรก ว่าเราได้อยู่บนถนนเลี่ยงเมือง จะให้จอดซื้อของตามปั๊มต่างๆ มันก็หายากมากจริงๆ เมื่อผมได้ขับรถไปสักครู่หนึ่ง ผมก็ได้เห็นตลอดทั้งสองข้างทาง มันได้เต็มไปด้วยร้านค้า ที่ลักษณะเป็นเพิงเล็กๆ ที่ขายพวกโรตีสายไหม หนูนา แล้วก็ผลไม้ต่างๆ และเมื่อผมได้เลยมาอีกสักครู่หนึ่ง ผมก็ได้เห็นเป็นเหมือนกับล้งผลไม้ ที่คอยรับซื้อผลไม้หลายอย่าง ผมจึงได้ขับชะลอให้ช้าลง แล้วก็จอดที่ข้างถนนตรงนั้น ผมได้จอดรถทางซ้ายมือ แล้วก็ดับเครื่องปิดไฟทั้งหมด แล้วก็มองข้ามถนนไปทางด้านขวา ซึ่งมันก็เงียบสนิท เหมือนกับไม่มีคนที่เฝ้าอยู่ตรงนั้น ผมได้หันไปมองหน้ากับไอ้เจมส์ครับ แล้วเราก็หัวเราะกันออกมา ซึ่งไอ้เจมส์ก็ได้บอกกับผมครับ ว่ามันแก่แล้ว มันไม่ไหว มันเกรงใจหน้าที่การงาน แล้วก็ไม่อยากจะทำแบบนั้น ผมได้บอกให้มันเอาหน่อยครับ เพื่อระลึกถึงความหลัง ซึ่งเพียงแค่แตงโมลูกเดียว หรือผลไม้แค่1 กิโล ถ้าหากถูกจับได้ ก็คงไม่ถึงตาย เฮ้ย เอาหน่อยดิ ขำๆนะ เดี๋ยวข้าสตาร์ทรถรอ ไอ้เวร เอาก็เอาวะ สนุกดี แต่ถ้าโดนจับได้ รู้ถึงไหน ก็อายถึงนั่น หลังจากที่ไอ้เจมส์ได้ตอบกับผม มันก็ได้เปิดประตูรถลงไป แล้วก็ข้ามถนนไปที่ฝั่งตรงข้าม ผมได้เห็นมันก้มๆเงยๆอยู่สักครู่หนึ่ง และในวินาทีนั้นเองครับ ผมก็ได้เห็นแสงไฟ ได้ถูกจุดขึ้นมา ผมได้เห็นเป็นแสงตะเกียง ได้สว่างขึ้นมาจากบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านทรงไทย ที่อยู่ลึกเข้าไป และได้อยู่ในความมืด โดยที่ผมก็มองไม่เห็นมาก่อน ผมตกใจครับ ผมจึงได้รีบสตาร์ทเครื่อง แล้วก็พยายามบีบแตรสั้นๆ เพื่อส่งสัญญาณ ให้ไอ้เจมส์วิ่งกลับมา ผมได้ยินเสียงปืนครับ มันได้ดังสนั่นลั่นทุ่งไปหมด โดยที่มันได้ดังมาจากบ้านหลังนั้น พร้อมกับแสงไฟที่สว่างวาบขึ้นมา ท่ามกลางความตกใจ ผมก็ได้เห็นไอ้เจมส์ได้ถือแตงโมลูกหนึ่ง พร้อมกับส้มอีกหนึ่งถุง แล้วก็วิ่งข้ามถนนกลับมา ก่อนที่จะกระโดดขึ้นท้ายรถ แล้วผมก็ขับออกมาทันที เมื่อผมขับออกมาได้ จนพ้นเขตที่อันตราย ผมก็หัวเราะออกมาเลยครับ แล้วผมก็เปิดกระจก ยกนิ้วโป้งให้กับมัน แล้วผมก็ได้เห็นมันยิ้ม ก่อนที่จะโชว์ส้มกับแตงโม ที่หยิบมาให้ผมดู ผมได้ขับออกมาสักครู่หนึ่งครับ ซึ่งระยะทางก็ไม่ไกลนัก ผมก็ได้เห็นปั๊มน้ำมัน ได้ตั้งอยู่ข้างทาง ซึ่งไอ้เจมมันก็ได้เคาะกระจก ผมจึงได้เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็แวะเข้าที่ปั๊มปั๊มนั้น ผมได้จอดรถที่หน้าห้องน้ำ แล้วก็ดับเครื่อง พร้อมกับเปิดประตูลงไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่คุณผู้ฟังครับ เมื่อผมได้ลงจากรถ แล้วก็มองไปที่ท้ายกระบะ แต่ทว่า ผมก็กลับไม่เห็นใคร แม้แต่คนเดียว ผมงงครับ แต่ก็คิดว่ามันอาจจะไปห้องน้ำ ผมจึงได้เดินไปที่ห้องน้ำเช่นกัน แต่ผมก็พบกับความเงียบสงบ และไม่พบเข้ากับไอ้เจมส์ผมรีบทำธุระจนเสร็จ แล้วก็รีบเดินกลับมาที่รถทันที และเมื่อผมได้เดินมาถึงที่รถ ผมก็ได้เห็นไอ้เจมส์มันได้กลับมาแล้วครับ พร้อมกับนั่งอยู่ข้างหน้า ด้วยอาการที่เหมือนกับคนง่วง และเอนหัวพิงที่ข้างกระจก แล้วก็หลับตา ผมไม่สนใจครับ และก็รีบเดินเข้าร้านสะดวกซื้อ เพื่อซื้อของกิน และขนมอีกหลายอย่าง จนกระทั่งผมได้กลับขึ้นรถมา ไอ้เจมมันก็ได้บอกกับผมว่า มันเจ็บหลังอย่างหนัก แล้วก็รู้สึกเมามากๆอยากจะนอนพักสักครู่ แล้วมันก็เงียบไป ผมได้ขับรถไปต่อเงียบๆและเมื่อผมขับไปได้อีกไม่นาน มันก็พ้นเขตทางเลี่ยงเมือง และกลับเข้าสู่ถนนใหญ่ และผมก็ได้เห็นซอยทางเข้าบ้านของไอ้หมู ที่อยู่ไม่ไกลจากที่ตรงนั้น ผมได้เลี้ยวเข้าไปในซอยบ้านของไอ้หมู ซึ่งมันก็ยังเป็นทางลูกรัง ที่ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ จนรถได้โอนเอ็นไปมา และผมก็ได้เห็นไอ้เจมส์มันได้นอนหลับ จนหัวกระแทกกับกระจก เสียงดังอยู่หลายครั้ง ผมพยายามเรียกให้มันรู้สึกตัว แต่มันก็น่าจะเมาหนักมากจริงๆผมได้เห็นมันหลับสนิท พร้อมกับกอดลูกแตงโม ที่มันเพิ่งได้ขโมยมา และเมื่อผมได้ขับเข้าไปอีกสักครู่หนึ่ง ผมก็ต้องรู้สึกขนลุก เมื่อผมได้ยินเสียง ที่ดังโหยหวน ออกมาจากซอยนั้น มันได้เป็นเสียงหมาหอน ที่ดังขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย พวกมันได้หอนเป็นทางยาว ซึ่งผมก็ได้พยายามบีบแตร รวมถึงเปิดไฟสูง เพื่อมองหาสุนัขเหล่านั้น เชี่ย ตกใจหมด ไม่เห็นมีหมาสักตัว กำลังหลับเพลินๆมันหอนอะไรของมันวะ ไอ้เจมได้ตื่นขึ้นมา พร้อมกับสีหน้าที่ตกใจ แล้วมันก็ได้ถามกับผมอีกว่า เฮ้ย ใครวะ ยืนเต็มถนนเลย มึงเห็นหรือเปล่า ไอ้เจมได้พูดขึ้น พร้อมกับหันหน้าหันหลัง แต่เมื่อผมได้หันไปมองครับ ผมก็กลับไม่เห็นใคร นอกจากความมืด และถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเท่านั้น ผมไม่เห็นจริงๆครับ ซึ่งผมก็คิดว่า มันก็น่าจะเมาหนัก แล้วก็พยายามบอกมันว่าอย่าทัก แล้วก็ให้หลับตา นอนหลับไปเหมือนเช่นเดิม ในเวลาไม่นานครับ ผมก็ได้ขับมาถึงบ้านของไอ้หมู ซึ่งผมก็ได้ขับเข้าไปจอดในบ้านของมัน ซึ่งเพื่อนคนอื่นๆก็มาถึงกันหมดแล้วนะครับ ผมจึงได้ลงจากรถ แล้วก็ขนของบางส่วน เดินเข้าไปในบ้านของมัน เมื่อผมเข้าไปถึง ผมก็เห็นพวกมันเริ่มดื่มกันอีกครั้ง ผมจึงได้เดินเข้าไปร่วมวงกับพวกมัน ซึ่งพวกมันก็ได้ถามกับผมว่า แล้วไอ้เจมส์ ได้หายไปไหน ผมได้บอกกับพวกมันครับ ว่าไอ้เจมส์กับผมได้ดื่มมาตลอดทาง ซึ่งมันก็น่าจะเมาหนัก แล้วก็บ่นเจ็บหลัง จึงได้ปล่อยให้มันนอนพักอยู่ในรถ เมื่อผมได้ดื่มไปสัก5 นาที เพื่อนคนหนึ่ง มันก็ได้ถามกับผมอีกว่า ไหนวะ ไอ้เจมมันนอนในรถคันไหนวะ เมื่อผมได้ลุกไปดู ผมก็งงมากเลยนะครับ เพราะในรถกระบะที่ผมขับมา มันก็ว่างเปล่า มีแค่ของใช้บางส่วน ที่ขนมาจากบ้านไอ้เจมเท่านั้น ผมไม่รู้ครับ แต่ก็คิดว่ามันอาจจะอยู่แถวๆนั้น รวมถึงอาจจะเดินไปห้องน้ำ ซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจ แล้วก็กลับมานั่งกินต่อ พวกเราได้นั่งกินกันจนถึง5 ทุ่ม จนใกล้ถึงเวลาที่จะเค้าดาว ที่พวกเราตั้งใจจะเข้าไปในเมือง แต่เมื่อผมได้ลงมาจากบ้าน ผมก็พบว่า ไอ้เจมส์ มันก็ยังไม่กลับมา และได้หายไปแล้วจริงๆ และในตอนนั้นเองครับ มันก็ได้มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ที่ดูคล้ายตำรวจ หรืออาสาอะไรสักอย่าง ได้ขับซ้อนกันเข้ามา แล้วก็ถามกับผมว่า ผม ใช่เพื่อนของณรงค์ศักดิ์หรือเปล่า และผม ทำไมถึงทิ้งเพื่อน และปล่อยให้เพื่อนนอนอยู่แบบนั้น ผมงงเลยครับ เพราะณรงค์ศักดิ์ ก็คือชื่อของไอ้เจมส์ ซึ่งผมก็คิดว่าไอ้เจมส์ได้ตกรถ ในระหว่างทางที่ผมขับเข้ามา แต่ผมก็คิดว่า ผมก็ไม่น่าจะเมามากขนาดนั้น และมัน ก็ไม่สมเหตุสมผลเอามากๆและพวกเขาก็ได้ถามอีกครับ ว่าผมจะขับรถกระบะกลับไปเอง หรือจะให้พวกเขาขับไปให้ ซึ่งผมก็ได้ขอขับเองนะครับ แล้วก็ได้ขับตามรถมอเตอร์ไซคันนั้นไป เพื่อนของผม ก็ได้ตามมาด้วยกันหมด ซึ่งบางส่วน ก็ได้นั่งมาด้วยกัน และเมื่อผมได้ขับตามไปเรื่อยๆครับ พวกเขาก็ได้ขับออกจากซอยบ้านของไอ้หมู ผ่านทางถนนใหญ่ แล้วก็ขึ้นวงแหวนเกือกม้า กลับเข้าไปเส้นทางเลี่ยงเมือง ผมงงจริงๆครับ ว่าไอ้เจมส์ ทำไมมันถึงได้ไปอยู่ไกลขนาดนั้น และเมื่อผมได้ขับตามไปเรื่อยๆ ผมก็ได้เห็นแสงไฟระยิบระยับ ได้สว่างอยู่ที่ข้างทาง ผมได้ขับตามไปถึงที่มาของแสงนั้น ผมก็ได้เห็นรถพยาบาล และรถตำรวจอีกหลายคัน ที่ได้จอดเปิดไซเรนอยู่ แล้วผมก็พบว่า มันได้ตรงกับล้งผลไม้ ที่ผมและไอ้เจมส์ ได้จอดขโมยของด้วยกัน ในทีแรก ผมก็คิดว่าผมจะถูกจับ แล้วก็ถูกล่อซื้อ ให้ขับรถกลับมาที่เดิม แต่สิ่งที่ผมเห็นครับ ผมได้เห็นศพศพหนึ่ง ได้นอนอยู่กับพื้น โดยได้คลุมด้วยผ้าดิบ พร้อมกับรอยเลือด ที่ไหลนองออกมาจากศพศพนั้น ผมไม่รู้ครับ ว่านั่นคือศพของใคร แต่ผมก็ภาวนา และขอให้มันไม่ใช่แบบที่ผมคิด แต่เมื่อผม ได้เดินเข้าไปถึงเท่านั้นแหละครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ได้เปิดผ้าดิบให้ผมดู และสิ่งที่ผมเห็น ผมได้เห็นไอ้เจมส์ ได้นอนจมกองเลือด ในสภาพที่คว่ำหน้า และมีรอยกระสุน อยู่ที่กลางหลัง ไอ้เจมส์ได้เสียชีวิตแล้วครับ โดยที่ทางตำรวจ ก็ได้ต่อว่าผมอย่างหนัก ว่าผมได้ทิ้งเพื่อน และได้ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แบบนั้นได้อย่างไร ก่อนที่จะพาผมไปที่สน.แล้วก็สอบปากคำผม จนเกือบถึงเช้า พวกเขาได้บอกครับ ว่าเจ้าของบ้านหลังนั้น ได้ยิงเข้าที่หลังของไอ้เจมส์ จนมันได้ล้มลง และเสียชีวิตคาที่ ก่อนที่จะโทรเรียกตำรวจ แล้วก็ยอมมอบตัว อยู่ที่บ้านหลังนั้น ส่วนรถกระบะที่ผมขับไป ก็มีคนที่ขับรถตามมา แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วก็จำทะเบียนได้ จึงได้ให้เบาะแสกับตำรวจ และได้ขอดูกล้องจากถนนใหญ่ จนได้ตามไปถึงบ้านของไอ้หมู หลังจากจบเรื่องนั้น ผมก็ได้โดนข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ จนผมก็เสียสติไปพักใหญ่ แล้วก็ได้ไปบวชอยู่ช่วงหนึ่ง ส่วนทางเจ้าของบ้าน ก็ได้ถูกจับ และโดนลงโทษตามกฎหมาย และมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่ไอ้เจมส์ มันไม่เคยได้วิ่งกลับมาที่รถ และไม่ได้นั่งไปต่อจนถึงบ้านของไอ้หมู แต่มันกลับได้ถูกยิง แล้วก็ล้มลง เสียชีวิตตั้งแต่แรกอยู่ตรงนั้น สิ่งที่ผมเห็น และได้นั่งไปต่อกับผม รวมถึงเรื่องแปลกๆที่ผมได้เจอ ทั้งการที่มันได้เจ็บหลัง ทั้งเสียงหมาหอน รวมถึงที่มันได้เห็นใครหลายคน ยืนอยู่ที่ข้างทาง ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันได้เห็นอะไร มันอาจจะเป็นจิตสุดท้ายของไอ้เจมส์ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็ได้ทำให้ผมเศร้า และเสียใจอย่างสุดซึ้ง ที่ผมได้ทำให้เพื่อนคนหนึ่ง ได้จากไปแบบไม่มีวันกลับ